พญาศรีสัตนาคราชคนสุดท้ายก่อนเดินทางกลับ มาตอนพ่นน้ำพอดี เขามีว่ายเลยนะตัว เรามุมนี้ก่อน
ไม่สวยไม่รับตังค์จ้า วันนี้วันดีถือพานถ่ายเป็นมงคลครับผม เป็นแผ่นละ100เดียวครับ ถ่ายได้นะครับ หลวงปู่พ่นน้ำพอดีเลย ถ่ายได้นะครับ
เอ๊นี่เขาแข่งเรือนะพวกเนี่ย พยายามถ่ายให้แบบขนาดริมกับไอ้แม่น้ำนะ ใช่แล้วให้เห็นหัวทั้งหมดใช่นี่จะได้ประมาณนี้
อืมโอเคอยู่ได้แล้ว
ใช่ สวยเชียว
อืม อืม
เอารูปไหม
ไม่เอา
เหรอ
แล้วนั่นเขาไปไหนออฟแข่ง
แข่งเรือวะเนี่ย
เออ
ข้างในมีพระเหรอ
ไป
ข้างในมีพระเหรอ
อืม
ไปดูไหม แต่เห็นแบบวิวตรงนั้นสวยมากเลยเนาะ
ไปถ่ายตรงนู้นเดี๋ยว
วิวภูเขาลาวสวยมากเลย
มากเลยดูดิกี่คนวะเนี่ย
เนี่ยมันโห50 60เกือบ100ได้มั้งเนี่ย
อ๋อนั่นไงนั่งเรือ แบบนั้น
มันมีเฟอร์รี่จากลาวด้วยเหรอเนี่ย นี่เป็นภัตตาคารหรูของเรา แต่ภูเขามันสวยดีนะแบบ นึกถึงวังเวียงเลยว่ะ หอเฉลิมพระเกียรติ National Library เป็นหอสมุดแห่งชาติ สวย แต่สวยแหละ เนี่ยถ่ายมุมหนามหญ้าเขียวๆเข้าไปอ่ะสวยอยู่ อันนี้ พระบรมรูปทรงม้าของร.5วะเนี่ยขอไปดูดีๆหน่อย จริงด้วย เป็นพระบรมรูปทรงม้าร5แล้วก็มาถ่ายตรงนี้ตัว ไม่ตรงนี้เลยหน้าตรง ถ่ายแนวนอนหน้าตรง ย้อนขึ้นไปนี่สวยมากนึกว่าอยู่ฝรั่งเศส ชึบ อู้สวยเว้ย สวยจริง เห็นแล้วนึกถึงยุโรป
ยุโรปแดดไม่แรงเท่านี้นะก็รอขึ้นรถแล้วนะ ร้อน
ไปละเดี๋ยวไปที่ต่อไป อีกจุดท่องเที่ยวหนึ่งของนครพนมคือเซนต์แอนนา เซนต์แอนนา แคทีดรัล ไม่เคยได้ยินชื่อเซนต์นี้เลย นี่รูปปั้นเนี่ยสวย เหมือนดิสนีย์แลนด์ ด้านซ้ายก็มีหอระฆังของมัน กำลังก่อสร้างอยู่ ส่วนด้านขวาจะเป็น อาคารโบสถ์อย่างสวยเลย กองดินนี่อะไรเนี่ย สวยจริงอาคารนี้ สวยจัง
ไปนอนในรถเดี๋ยวจะ
สวยเลย สวยในห้องก็สวยด้วย แล้วเขาอ่ะเชียน
ห้องน้ำเหรอไม่น่ามี
นี่เป็นน้ำพุส่วนข้างหลังนี่อะไรเนี่ย ถ้าเป็นภูเขาเหรอ
ขึ้นไปข้างบนก็ได้ครับ ถ่ายลงมาสวย
นี่น่าจะเป็นโบสถ์เก่าเหรอ
ถ่ายชั้นสอง
อันนี้อยู่ในภายในโบสถ์เก่า เคยมีเพลงเวียดนามเฉยเลย นี่น่าเป็นห้อง นอนของ ฝรั่งเศส เวียดนามน่าจะนับถือพวก คริสต์นะเนี่ย ตอนไปเวียดนามก็ไม่ค่อยได้สังเกตอะไร แต่โบสถ์สวยดี ไปที่อื่นต่อเลย จุดท่องเที่ยวหนึ่งในนครพนมก็คือ อดีต บ้านพักลุงโฮจิมินห์ แล้วก็จะมีอนุสรณ์สถานโฮจิมินห์ แต่นี้เรามาดูที่บ้านพักลุงโฮจิมินห์ก่อน สองจุดอยู่ห่างกัน 450 เมตร ต้องขับรถมาจอดคนละที่
โอ้โหมองไม่เห็นเลย
นี่แผนที่ท่องเที่ยวของ มุกดาหารไอ้ นครพนมและมุกดาหาร
สกลนครพนมจ้า
อันนี้แหละพระธาตุนครอันนี้ตรงกลางนี่กลางเมืองนี่หว่าพระธาตุพนมอยู่นี้ พระบรมเจดีย์ทำไมเราไม่ได้ไปตรงนี้วะเนี่ย เอ๊ะหรือว่าไปวะก็ไปนี่หว่านี่ไงเรนูนคร มรุกขนครใช่สามองค์นี้ไปหมด องค์นี้ไม่ได้ไปไกล ที่นี่มีหมด7 8 9พระธาตุอะตัวเห็นปะ เป็นวง
อันนั้นสกลคุณโจ้ ไปไม่ไหว
ใช่ มุกดาหารอ๋ออยู่นี่เหรอ มุกดาหารก็มีมุกดาหารติดกับอะไรวะ มุกดาหารน่าจะใหญ่เหมือนกันนะเนี่ย อืม บ้านลุงโฮ
ลูกกูตัด ยินเสียงเลย เข้าไปในนี้เหรอ
ได้ อดีตประธานาธิบดีประเทศสาธารณรัฐสังคมนิยมเวียดนาม มาอยู่6 ปี หนีมาอยู่ไทย6 ปี 2462นั่นมัน100 ปีแล้วนี่หว่า มีช่วงเวลาประมาณสงครามโลกครั้งที่หนึ่ง เพิ่งจบเลย ตอนนั้นได้มีการเคลื่อนไหวสำหรับประมาณว่า เรียกร้องเอกราชของเวียดนามจาก ไอ้ฝรั่งเศส ไอ้ยะไม่ได้สไตล์บ้านยังแนวเวียดนามเวียดนามเลย นี่บอกบ้านคน <laughs> นี่อะไรวะเนี่ย ยุ้งฉางเหรอ บ้านเป็นร้อยปีเลยวะ อันนี้เป็นห้องครัว จักรยานนี่ก็ดูโมเดิร์นไปหน่อยนะ ถ้าอยู่มาจะเป็น100 ปีแล้วเนี่ย100 ปีนี่ก็นั่น เขาบอกว่าหลังนี้คือจะอยู่ในช่วงประมาณ100 ปีที่แล้วตัว
อืม
แต่ไม่แน่ใจว่า ทั้งสวนเลยวะเนี่ย
อ๋อตรงนี้ก็
ฮะนี่ไงรูป ใช่ช่วงนั้นมีช่วงพวกเวียดนามมันมา อยู่ที่ไทยจำนวนมากเหมือนกัน นี่เป็นห้องนอน Shit
ที่เราเขาแล้วก็มีถ้าเราเขานั่นก็สิแม่นคือเฮานี่แหละ เราเขา มีเตียงนอนมีห้องนอนไปแล้ว โต๊ะทำงานได้ ไปเอามาอาตีหน้าให้ท่าลูกให้ลุงแล้วเนี่ย ถ่ายรูปให้ลุงให้ป้านะ
อ๋อนี่โต๊ะทำงาน
นี่เบียร์ทรายขาวบ่พี่ป้า
ลูกว่า
เบียร์ทรายขาว
ตอนนั้นเป็นคอมมิวนิสต์ยังวะ ไอ้อย่างในพึ่ง
อืม นอนดีดีเลยนี่ อืม แม่น
ถ่ายรูปได้นะคะด้านใน ทุกที่
นี่อนุสรณ์สถานโฮจิมินห์ซิตี้นี่เป็นที่ท่องเที่ยวสุดท้ายแล้วของนครพนม ในนี้น่าจะสร้างใหม่ สร้างซะสวย มันเป็นศาลเจ้าเลยเหรอนะ อ่า ไม่ถึงจีนเลยเนาะ
อืม
อืม
จริงๆก็น่าไปเที่ยวนะเฉพาะเมืองใหญ่ๆปักกิ่งอะไรไม่ได้ไป
ที่เขา
อยากไปนู่น
ที่คนไทยชอบไปที่ไหนนะ
อยู่แจ้เกย
โอ้ยสวยจังเห็นข้างหลัง นี่บอนไซสวยนะ เรานึกถึงไอ้บอนไซที่เราไปตอนไปเวียดนามแล้วเห็นที่เขาปลูกกันเยอะๆเขาจะใช้พันธุ์นี้เหมือนกันเลย อืม นี่เป็นไม้เฉพาะที่มันจะ โตได้ดีในแถวอากาศอย่างนี้เนาะ ไม่ใช้พันธุ์เดียวกันของญี่ปุ่นไม่ได้เนาะที่บ้านเราอะ
อืม อืม
พิพิธภัณฑ์บ้านลุงโฮวิเหมือนน่ะ ทำเสมือนเลย ทำเสมือนของแท้เลย
อ๋อนี่ของจำลองเหรอ
ใช่ของจำลอง
เมื่อกี้นั่นคือของจริง
นั่นของจริงใช่ เก่าจริงอันนี้ยิ่งใหม่เลย โหทำเสมือนเลย ผ้าม่านก็เหมือนเลยนะ
อืม อ๋อมีห้อง กับมีห้องครัวเหมือนกันเลย
จะมีนี่ไงมีห้องครัวไงใช่ใช่ เมื่อกี้ไปดูออเทนติกมันเจ๋งกว่า นั่นขลังกว่า
อืม
นั่น100 ปี ดูไม่น่าเชื่อนะว่านั่นหลังหนึ่ง100 ปี
แต่เขาอยู่แค่7 ปีเองไม่เหรอ
อายุไง ถึงอายุตัวบ้านนะ100 ปี
อืม
อ่ะอีกจุดหนึ่งส่งท้าย สะพานไทยลาวที่นครพนม สะพานค่อนข้างสวยเลยแต่ว่า เดี๋ยวลองดู
แห่งที่สามด้วยจากเหนือ
<laughs> ต้องลองดูว่าขอแบบเดินขึ้นสะพานไปถ่ายได้ป่ะไม่รู้ ถ้าไม่ได้ก็
เลยว่าไม่น่าจะได้
ส่องแบบไกลๆเนี่ยอย่างน้อยก็ถ่ายตรงๆเข้าไปก็ยังสวยนะ
อืม
เออถึงแม้จะไม่แบบเห็นหัวสะพานแบบเต็มๆนะต้องดูรถก่อน
เนี่ยเหรอ
ใช่ เดี๋ยวลองดูว่าไม่แน่ใจเขาอนุญาตให้คนขึ้นไปหรือเปล่านะแต่ทำไมเหมือนห้ามคนไงไม่รู้
เออ
สุดท้ายขึ้นด่านไปแล้วถ่ายไม่ได้เจ้าหน้าที่ไม่ให้ถ่ายต้องลงมาถ่ายตรง ใต้สะพานเอา หอยสวยสวยอยู่เดี๋ยวเราไม่ขึ้นรถนะเราเดินไปตัวเองขับตามมาแล้วกัน โอเค สวยใช่
นี่คนมาถ่ายรูปเต็มเลย
สงสัยรอบหน้าถ้าจะถ่ายจริงๆจังๆอะต้องเอาโดรนมา น่าจะได้ชัวร์
นี่เหรอ ริมโขง Music Fest
<laughs> พี่เอาจริง โอ้ยมีปาร์ตี้กันด้วย
อืม
<laughs> หัวผลไม้มาขายตรงนี้เลยเหรอ ยังสดยังสด อืม นี่ไงจุดถ่ายรูป เปิด 0.6 อัดได้เลยตัวสวยอยู่
นี่ ทางมิตรภาพ 3อืม ลงไปได้ด้วยเหรอ
มันก็ไม่มีอะไรมีแบบเนินดิน
อืมเห็น
เออแต่ background สวยนะ มุมนี้น่าจะสวยกว่าเมื่อวานตอนกลางคืนเรา เพราะว่ามันจะมี ถนนไอมีภูเขาด้วย ภูเขาฝั่งนั้นมันสวยจริง โอ้โห ร้อนโคตร โอ้ สุดๆ 1x ก็สวย
อ๋อคือลาว
ใช่ แค่เนี้ย ดูไม่ไกลเนอะ กว้างกว่าเจ้าพระยานิดนึง ก็ถ่ายแนวตั้งดูดิโอ้แต่ฟ้าเป็นฟ้าดีมากเลย แนวตั้งก็พอใช้ แนวนอนสวยกว่า
ใช่แนวนอนสวย
โอ้ฟ้าเป็นฟ้าดีเว้ย สะใจโคตร ฟ้าสวยมากเลย